อ่าครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาส่งจอนะครับตัวนี้ลูกค้ามีเครื่องเสียงอยู่แล้วเนาะ ลูกค้าสั่งจอหนังนะครับสี่เมตรของเรานะฮะ จอสี่เมตรพร้อมผ้านะครับแสบมิวสิกนะครับอันนี้สั่งตัดตามป้ายลูกค้านะครับเบอร์โทรลูกค้าเลยนะครับผมมีธงมีอะไรด้วยนะครับแล้วก็ โน้ตบุ๊กพร้อมโปรแกรมแล้วก็เครื่องฉาย ของใหม่นะครับเป็น Acer นะที่ผมใช้นะ Acer ก็ใช้งานง่าย นะครับแล้วก็ถึกแล้วก็ทนนะครับผมเดี๋ยว อันนี้เราซ้อมหน้าร้านเนาะเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวตามไปชมหน้างานนะครับตัวนี้จอสี่เมตรนะครับความสูงก็สี่เมตรนะครับมีธงมีขาปรับ นะครับมีอุปกรณ์นะครับอันนี้เราลอง test เสียงเฉยๆนะครับหน้าร้านเรานะก็ยังไม่มืดนะก็ถือว่าใช้ได้ นะครับผมจอจะเป็นโครงทัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูติดตั้งหน้าร้านแล้วก็อธิบายราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมบ้านลูกค้านะเดี๋ยวเราอธิบายราคาบ้านลูกค้านะครับผมอ่ะตามไปชมกันจ้า วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งจอกันเนาะตามที่ รีวิวกันหน้าร้านเมื่อวานนะวันนี้ก็สมุทรสงครามนะครับ แถววัดกาหลงนะวันนี้ก็ ดูในโรงงานเลยนะครับแต่ว่าเป็นนี่ พี่ที่ทำงานนี่ลูกบ้านลูกค้านะครับผมก็เครื่องเสียงค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นจอสี่เมตรนะครับจอสี่เมตรนะครับผ้าจอนะครับแล้วก็ เครื่องฉายนะวันนี้เครื่องเสียงลูกค้ามีเยอะแล้วนะเต็มบ้านเลยนี่ขออนุญาตลูกค้า ขออนุญาตลูกค้าถ่ายหน่อยนี่เครื่องเสียงเต็มบ้านเลย นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาส่งเป็นจอนะครับ เครื่องฉายนะครับแล้วก็ ผ้าจอให้ลูกค้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปติดตามดูเดี๋ยวกำลังติดตั้งนะครับวันนี้เรามาถึงประมาณเกือบเกือบหกโมงนะลูกค้าโทรตามว่ามาหรือยังนะ ต้องมานะครับเพราะว่าเราจะได้มาตอนมืดๆเนี่ยเราก็จะได้ลองแสงลองเสียงให้ลูกค้าด้วยบรรยากาศก็สุดยอดเลยเดี๋ยวมาฟัง ระบบเสียงของลูกค้ากันแล้วก็แสงสีของเรานะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูราคากันละกันว่าแต่ละอย่างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวกำลังลงจอกันจ้ะ ตั้งจอเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับในระบบจอเราก็จะมี ขาตั้งนะครับอ่ามีขาปรับนะจอตัวนี้จะเป็นสี่เมตรนะครับ ก็จะมีสมอตอกมีเชือกให้เรียบร้อยนะตอนนี้กำลังขึ้นจออันนี้มีอุบัติเหตุนิดนึง จอที่รองหน้าร้านนะเป็นชื่อของลูกค้านะ ถ้าใครดูต้นคลิปหรือท้ายคลิปจะเห็นเลยนะแสบมิวสิก อันนี้ลูกน้องหยิบผิดนะไปหยิบของร้านเราขึ้นมาเองนะครับนี่เสาก็สูงประมาณสี่เมตร นิดๆนะสี่เมตรนิดๆนะครับผมอันนี้ลูกค้ากำลังลองเพลงแล้วอันนี้กำลังขึ้นจอมัดจอลูกค้าอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาชม เนี่ย อ่ะตอนนี้ก็กำลังขึ้นจอนะครับก็จะเป็นวินนะครับเป็นวินหมุนขึ้นไปแบบนี้นะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับสองคนก็ทำงานได้นะครับ นี่ครับเป็นวินหมุนเลยนะครับอุปกรณ์เราก็ ให้ไปครบนะครับ นะครับจอ สองหมื่นห้าพัน นะครับได้ผ้าไปด้วยนะครับได้จอแบบนี้นะ ส่วนเครื่องฉายนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กอีก ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม อ่ะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราลอง test เสียงนะครับ อันนี้ เป็นเครื่องฉายนะครับ Acer นะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องฉายตัวนี้นะครับ ของใหม่แกะกล่องรับประกันหนึ่งปีนะครับผม คู่กับโน้ตบุ๊กของเรานะ โน้ตบุ๊กของเรา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมโปรแกรมฉายหนังนะครับ แบบมืออาชีพนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับ แจ่มๆนะครับ นี่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองเสียงนะ เดี๋ยวไปฉายหนังกันตอนสุดท้าย นะครับผมอยากได้อะไรแจ้งเข้ามาได้ เราจัดให้นี่เครื่องเสียงลูกค้า แจ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนฉายหนังนะครับ จอ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องฉาย หมื่นห้าพัน ก็ตีไป สี่หมื่น แล้วก็โปรแกรมโน้ตบุ๊กพร้อมโปรแกรมพร้อมหนังก็อีก ห้าพันเก้าร้อย ก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับชุดนี้ หรือใครจะซื้อพร้อมเครื่องเสียงก็จัดได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้ครับส่งงานลูกค้าแล้วนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โครงจอนะครับสี่เมตรนะครับพร้อมผ้าจอพร้อมอุปกรณ์ขาปรับต่างๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็เครื่องฉายนะครับ เครื่องฉายอีก หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็คอมโปรแกรมฉายหนังอยู่หนังมีหนังอยู่อีก ยี่สิบสามสิบ เรื่องนะครับคอมอีก ห้าพันเก้าร้อย ชุดนี้จบอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย อันนี้เราก็อยู่ไม่ไกลเราก็มาติดตั้งให้ลูกค้านะนี่ บ้านลูกค้าอันนี้เห็นไหมลูกค้ากำลังฉายอยู่ ลูกค้ากำลังฉายอยู่ เห็นไหมลูกค้ากำลังฉายอยู่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โครงจอ โครงจอไม่เอาผ้านะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ อยู่ สองหมื่น นะครับแล้วก็ผ้าจอเนี่ยก็เราก็จะเขียนทีมงานให้หมดเลยนะครับ โครงจออย่างเดียว สองหมื่น แล้วก็ผ้าพร้อมอุปกรณ์อีก ห้าพัน นะ โครงจอจะไม่รวมพวกสายพวกเสาสมอต่างๆนะโครงจอ สองหมื่น นะครับผมส่วน ห้าพัน ก็จะเป็นผ้าจอนะครับผ้าจอ สามพันห้าร้อย แล้วก็อุปกรณ์อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะขาปรับ อะไรประมาณพวกนี้นะครับผมประมาณนี้อันนี้เราก็ลูกค้ามีเครื่องเสียงแล้วก็สอนลูกค้าเล่นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็เครื่องเสียงลูกค้า ชุดปรับลูกค้าอันนี้ก็ เครื่องฉาย Acer นี่ แจ่มๆเลย อันนี้ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะข้างบนนี้สามารถอัปเดตใส่เป็นป้ายโปรเจคเตอร์ นะใส่เป็น inkjet ได้เป็นชื่อทีมงงทีมงานอะไรได้นะครับผม ก็สอนลูกค้าเล่นอันนี้ก็จะเป็นคอม นี่ครับคอมเราก็พร้อมโปรแกรมหนังเนี่ยเราให้หนังไปประมาณ สามสี่สิบ เรื่องนะ หนังเพียบเลยแล้วเราก็จะให้ เอ็ม วี นะครับเอาไว้ดูเล่นนะ เอ็ม วี ก็เป็นพวก music แล้วเราให้เพลงสรรเสริญพระบารมีไว้ด้วยเวลาเราจะฉายนะ เห็นไหม เพลงสรรเสริญพระบารมีเราให้ไปครบนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างนะ เป็นหนังตัวอย่างนะ นี่หนังตัวอย่างแบบ title นะครับ หนัง title เอาไว้ให้ฉายดูนะ อันนี้เรามืออาชีพเลยนะคอมเรา เพลง sound หนังนี่ เพลง sound เรามีให้พร้อมหมดนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตามที่ผมบอกนะครับ จอหนังนะครับ พร้อมผ้านะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท เครื่องฉาย หมื่นห้าพัน นะครับผม แล้วก็โน้ตบุ๊ก ห้าพันเก้าร้อย ลูกค้าก็ลองรวมกันแล้วกัน อันนี้ลูกค้าซื้อทั้งชุด อยู่ใกล้ๆเราก็มาติดตั้งดูแลให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยละกันสำหรับจุดจอจงหนังนะครับ สมุทรสาครนะครับ จุดนี้ นี่ลูกค้าก็เครื่องเสียงเยอะเลยนะ เต็มบ้านเลยดู power เป็นตับเลย power ลูกค้าเป็นตับเลย โอ้เยอะแยะมากมายเลย นี่ครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วกันนะ หรือว่าใครจะจัดพร้อมชุดพร้อมเครื่องเสียงก็สั่งมาได้นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะ โปรแกรมมืออาชีพ อันนี้ฉายในบ้านไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์นะ แต่ถ้าลูกค้าจะไปรับงานก็ไปซื้อลิขสิทธิ์หนังก็ฉายได้เลย ซื้อลิขสิทธิ์หนังก็รับงานได้เลย แต่อันนี้ลูกค้าฉายในบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับผม ลูกค้าบอกเดี๋ยวรับงานแล้วค่อยไปซื้อลิขสิทธิ์ โอเค ประมาณนี้นะครับ
เลียนแบบชีวภาพสุดเท่